ยมยื่นเลยนะคะเชิญค่ะ
วันนี้มีใครรู้สึกโกรธบ้างไหมครับ ยกมือกันหมดทุกท่านทราบไหมครับว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยอารมณ์โกรธไม่ได้เป็นอารมณ์พื้นฐานไม่ได้เป็นอารมณ์ตั้งต้น ในอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์เรานะครับจริงๆอารมณ์โกรธเกิดขึ้นจากอารมณ์ที่เป็นพื้นฐานมากกว่าอย่างเช่นความผิดหวังความเศร้าแล้วไม่ได้รับการตอบสนองจนถึงทำให้เรามีความรู้สึกโกรธในวันนี้แต่ผมอยากจะบอกทุกๆท่านนิดนึงผมเองก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับในฐานะที่ผมเองก็เข้าใจความยากลำบากก่อนหน้านี้ผมเคยไปช่วยนะในการที่จะ ล่ารายชื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญรู้ว่ากว่าภาคประชาชนเนี่ยจะเสนอกฎหมายเข้ามาสักร่างเนี่ยมันเป็นความหวังเราทั้งนั้นแล้วก็เราเองก็ใส่ สภาพกำลังใส่แรงงานของเรามากมาย โต้นะครับฝ่ายอื่นด้วยอารมณ์ความรู้สึกโกรธอย่างเช่นเขาโกหกมาเราโกหก ทำกลับไปหรือการแก้ ผมเชื่อว่าสังคมไทยไม่ได้เดินหน้าที่พวกผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยหลังบ้าน เราทำงานประสาน เพราะว่า อ่ะเขาพร้อมที่จะงดออกเสียง ให้กับร่างของพรรคประชาชนหรือว่าร่างของภาคประชาชนนี้อาจจะอีก step หนึ่งแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาพร้อมจะงดออกเสียงให้กับพวกเราเราเองก็เห็นตรงกันครับเราเองก็เห็นตรงกันว่าวันนี้เนี่ยมันคือการ แสดงจุดยืนการลงมติว่าทุกคนพร้อมที่จะนิรโทษกรรมทำให้สังคมไทยเดินหน้าแต่ไม่ใช่เวทีที่คุณจะมาบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องอะไร เรื่องที่คุณเห็นต่างคุณจะต้องไปพูดกันในสภา แต่วันนี้เนี่ยถึงหน้างานอย่างที่เพื่อนๆผมได้บอกอย่างที่ทนายแจมได้บอกครับจนถึงวินาทีสุดท้ายหน้างานจริงๆเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะโหวตรับได้แม้แต่ร่างของพรรคประชาชน ผมเข้าใจดีว่าเรามีความรู้สึกโกรธครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าในเมื่อ เขาทำผิดแบบนี้กับเราเขาหักสิ่งที่เคยพูดคุยกันมา ทำไมเราถึงยังจะต้อง ครับการแสดงออกด้วยความรู้สึกโกรธโดยที่บอกว่าเขาทำไม่ดียังไงเราทำไม่ดีตอบเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ทางออกของสังคมในบางสถานการณ์เราจำเป็นต้องแสดงความเข้มแข็งแบบนั้นถูกต้องครับแต่วันนี้ในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองที่มีความเห็นต่างกันค่อนข้างสูงผมเชื่อว่าการแสดงออกอย่างมีวุฒิภาวะการเชื่อว่ารัฐสภายังมีความหวังยังมีทางออกอยู่ จะเป็นสิ่งที่ จะทำให้สังคมไทยเดินหน้าแล้วก็ผมกับเพื่อนๆเนี่ยพร้อมที่จะเดินหน้ากันต่อในชั้นกรรมาธิการวาระที่สองก็ยังมีประตูทางออกอยู่นะถึงเวลาถ้าประตูมันถูกปิดจริงๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะใช้อำนาจของเราทุกอย่างในการไม่เห็นชอบกับกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีการเลือกปฏิบัติและวันนี้ก็ขอขอบคุณภาคประชาชนที่เป็นพลังให้กับพรรค